อืม สวัสดีจ้าพี่น้องสุภูสุคนทั้งฝั่งเมืองไทยฝั่งต่างประเทศนะจ๊ะ Hello everyone มื้อนี้กับข้าวต่างแดน by Nanny นะจ๊ะพี่น้องจ้าก็เสนอเมนู ตำแตงจ้ะตำแตงแล้วก็มีขนมจีนนะจ๊ะแล้วก็ อันนี้ ขาเป็ดทอดเอ้ยขาเป็ดทอดขาขาเป็ดย่างจ้ะหาแต่ย่างฮ้อนๆเลยจ้ะพี่น้องหาแต่เฮ็ดแล้วจ้ะ นี่ตูดเป็ดจ้ะตูดเป็ดกับขาเป็ดนะจ๊ะผักแน่นกับมาสวนบักใหญ่ๆคือเก่าเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ มาจ้ะพี่น้องสุผู้สุคนมาลงมือกินกับแนนเด้อจ้ะอย่าเว้าหลายนะจ๊ะ <laughs> อย่าเว้ายาวหลายฟ้าวกินฟ้าวกินนะจ๊ะหิว มาเด้อจ้ะสุผู้สุคนเอิ้นแล้วเอิ้นอีกนะจ๊ะ <laughs> อยากซุเจ้าบ่มากินนำแนนน่ะนะพี่น้องเอ้ยเอิ้นเอิ้นซ้ำเอิ้นซ้อนนะจ๊ะ อืม อืม ตำยามใดก็แซ่บจ้ะ <laughs> แซ่บยามนั้น ผักมีหยังแหน่พอจิแนะนำก่อนก็ได้จ้ะ <laughs> ลืม อันนี้แรดิชกะหล่ำปีจ้ะผักกาดบรอกโคลีผักช่อยจ้ะพี่น้องผักแปดสวนพ่อจ้ะมื้อนี้ <laughs> บ่หลายสวนดอกจ้ะ ตูดเป็ดจ้ะ <laughs> ค่ะป้ามันแซ่บแท้เส้นกระปุ่นก็แซ่บแซ่บเหนียวกำลังดีจ้ะซดเอาตำแตงจ้ะ ถึกให้เรื่องกินเผ็ดกินคือเก่าจ้ะ กัดหมักพริกมื้อนั้นนั่นจะกินอีหยังจ้ะแม่นกินอีหยังว่านั่นเกลียดหมักพริกห้าหกหน่วยจะแสบท้องอยู่สองสามมื้อจ้ะ เลยลดเผ็ดลดลดพริกลงมาหน่อยหนึ่งจ้ะ ถืกฮ้ายพร้อม <laughs> ถืกพ่อใหญ่ฮ้ายพร้อม ก็ฮู้อยู่เดะจ้ะว่ากินเผ็ดติดติดกันกับเป็นกระเพาะคือเก่าแน่น่ะ มันอดบ่ได้นะจ๊ะ คาลำบ่ได้ คาลำบ่ได้โดน คาลำบ่ได้ก็ลดเอานะจ๊ะ <laughs> นี่ ใส่ลงไปโลดพี่น้อง <laughs> เอามาคลุกแบบนี้เลยจ้ะ ข้าวปุ้น <laughs> ตูดไก่อืม ขออภัยจ้ะตูดเป็ด <laughs> กินแต่ไก่หลายเด้อตูดไก่ กินผักช่อยจักหน่อยมันน้อยใจ <laughs> มื้อนี้ไปจ่ายตลาดก็เลยได้ผักมากินหลายอย่างแหน่จ้ะ ฮอต อืม อืมครับ อืม แซ่บสะใจเลยจ้ะ อืม <laughs> กะลำแลน <laughs> กะลำแลนหนีแน่นพี่น้อง อืม อืม จักหน่อยว่าถือสองไม้สองมือย่านไผแย่งอีกแล้ว อืม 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 ค่ะฮะ <laughs> มีแต่แนวแลนหนีแน่นพี่น้องมื้อนี้ <laughs> อืม เป็ดยังบ่สุกบ่มันแล่นหนี <laughs> อืม อืม อืมจ้ะ <laughs> สิว่าสวดลวดอีกแล้วนะ <laughs> ตามสบาย เอาที่ทุกคนสบายใจอะจ้ะ <laughs> อืม อืม บ่แม่นหยังดอกจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> ขออภัยด้วยจ้ะ มันหิวข้าวแล้วมือไม้มันสั่นพี่น้อง อืม เพื่อสิเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แล้วเนาะจ้ะ จักยุ่งยากหยังแหน่ล่ะ อืม แต่ก็ยุ่งจ้ะ <laughs> อืม แซ่บหลายแซ่บโพดโพจ้ะ <laughs> อืม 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 เกลี้ยงคือเก่าจ้ะ เกลี้ยงตับคือเก่า <laughs> บ่เหลือ สำหรับคลิปนี้แนนก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ้าไว้เจอกับแนนคลิปหน้าจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Nanny Yummy เนี่ยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า Thank you everyone for watching. Bye.